สารอาหารประเภทใดที่ให้พลังงานมากที่สุด สารอาหารชนิดใดมีหน้าที่หลักในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ข้อใดต่อไปนี้เป็นอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง วิตามินซีมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร สารอาหารใดช่วยในการป้องกันโรคเหน็บชา หากขาดแคลเซียมจะส่งผลอย่างไรต่อร่างกาย ข้อใดเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง การได้รับคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปอาจส่งผลอย่างไร สารอาหารชนิดใดช่วยในการมองเห็นในที่มืด อาหารที่มีใยอาหารมากช่วยในเรื่องใด